ค่ะช่วงนี้อยู่ในช่วงทดสอบเสียงทดสอบ sound นะคะ ช้าจ้า
បព្រីដគីមានណានាងគីមិនអត់មិនឃ្លាននៅស្រីសា
มาแล้วพี่น้องมาแล้วรถเครื่องเสียงมาแล้วครับ มาฮอดจอดถึงครับพี่น้องโอ้โห เฮ้ย นั่ง ยื่นวนอะไรคนเดียวนั่นนะ โอ้เท่าแก่น้ำแข็งครับ สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็ผมมาลงเครื่องเสียงครับผม
มันไปตู้บอย
นะครับ ก็ช่วงนี้งานเครื่องเสียงก็เยอะ เริ่มจัดได้ก็เยอะแล้วครับ มากับช่างแซมสวัสดีครับผม วันนี้มาออกสองคนใช่ไหม มะเขือหายครับมะเขือตัวเป็นๆหายตรับ มันนี้งานครับ ให้ตายสิมันตรับเขาจะมาช่วงไอเสร็จแล้วครับเขาจะมากินอย่างเดียวครับมากินข้าวอย่างเดียวนะตรับอ่ะ <laughs> จะตรับ วันนี้ก็มาลงชุด 4x4 ครับพี่น้องชุดนี้แหละนะครับ เป็นงานบวชครับในหมู่บ้านผมนี่แหละบ้านเดียวกัน บวช รุ่นน้องครับบวชรุ่นน้อง โอ้โห โอ้โห นี่ครับ ก็ชุดทัดเหมือนเดิมครับสาวทัดเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นงานบวช
បួនតែព្រាមតែត្រង់ហើយ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับก็ผมว่าจะตั้งเครื่องตรงนี้แหละตั้งตู้ตรงนี้แหละครับ ส่วนเครื่องเสียงผมจะมาตั้งอยู่ข้างในบ้าน เพราะว่า กลัวฝนตกครับ โอ้ นี่แหละพ่อนาค <laughs> พ่อนาคพ่อนาคโอ้ยไม่ใช่ลูกโอ้นาคนาคนี่พ่อนาคอยู่นี่ครับ เนี่ยพ่อนาคนี่ เนี่ยพ่อนาค เนี่ยผมจะตั้งเครื่องเสียงตรงนี้แหละ นั่งเปิดตรงนี้แหละครับ
อย่างนี้ก็มีที่แม่กีตนี่เนี่ยตามบูหนุ่ย
ส่วนแม่ครัวก็เตรียมพร้อมหมดแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับแม่ครัว เขาเข้าโรงเมื่อวาน <laughs> นะครับ นี่ครับ นายนพดลสุขสำราญ ก็ วันที่23ก็จะมีแห่ด้วยครับ ผมก็เอารถแห่มาแห่เปิดซาวเอานะครับ ไปเดี๋ยวขอ วันนี้มา2คนครับผมไม่มีใคร ช่วยตั้งก็ จะตั้ง กับจานแซม2คนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ได้ที่แล้วครับน่าจะตรงนี้แหละ
สีนมกึดดอลแต่โกนคลุนเองมเลมันเมียนคะเนียลิงเด็กกำแพลงเนาแต่หนึ่งเอา คลูนแม่อากรออดอังกอดเสรา โกเนาหนึ่งเอาก็ไม่อะไรแม่ เลยเมียนการเธอแม่เนาเธอการเส
เสร็จแล้วครับ ตั้งตู้เสร็จแล้วครับผมระบบ 4x4 ครับบิด4กลาง4แหลม4นะครับระบบผมเป็นระบบ3ทางนะครับ บิดกลางแหลมแยก จากกันนะครับ แยก power กันแล้วก็ไม่มี network มาแยกที่ cross เอานะครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับตั้งตู้เหลือ power นะครับ ร้อนมากครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูหน่อย นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ตู้กลางก็ เริ่มจะ ใช้งานมานานครับก็เริ่มจะสีเริ่มจะซีดบ้างแล้ว นะครับ ดอกกลางก็จะเป็นดอก P Audio นะครับ 200S แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตูดสีม่วงผสมมาด้วยนะครับสองตัว <laughs> งบน้อยครับงบน้อยค่อยๆทำนะครับ งบน้อยไปเรื่อยๆครับผมตู้เบสก็ นี่เลยครับตู้เบส โอ้ทำไมกล้องสั่นได้ไงนี่ ตู้เบสก็จะเป็นผีเสื้อหน้าเปิดครับ ผีเสื้อหน้าเปิด4ใบนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือยก power เดี๋ยวพักร้อนก่อน เดา หน้าหางเครื่อง ไหนใครสมัครหางเครื่องบ้างนี่ ใครสมัครหางเครื่องบ้าง <laughs> อยู่บนสรอยซันตัวจ้ะ
โรนา ใบที่
ใบนาค เอาไปทำอะไรครับ <laughs> เอาไปทำอะไรเด็ดเอาวะ
เอาไอ้คนงาน
อ๋อออกมาแล้วบอก
ไปเองเอากี่ใบ
เหลือ power ครับพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวเอากี่ใบไหม
ก็จะเสร็จแล้วแหละ อีกนิดหน่อย แล้วก็เดินไฟ ตามเต็นท์ตามทาง นี่ แดนเซอร์ครับแดนเซอร์มาแล้ว
มาอยู่เอ้ย
มันเตือนบ้านรอบเตาเลยก็ไม่ เลเลยก็ไม่มือเพลาแม่เลยโกนเอ้ยมันอยู่ปานนา เบอแม่เมียนประหนึ่งลบตัวรัวโกนงา มันอยู่ปานนาแม่หนึ่งลบโมสรอกสเร ค่ะกราบสวัสดีไปยังผู้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ แสดงความยินดีกับท่านเจ้าภาพนะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเนาะค่ะ ชาชา สีปายกึดดอลประไดพองมาเลยดิ่งเอาอาปองหอบไม้เลยสะเดเต เวเลียปรึกเวเลียละเงยน้ำโกนโหไปแต่ตะตีโกนเอาสรอกกีโหไปแต่เลื่อยนะโกชา ตึกปนิสรอกกึดดัลสรอสอบไง เกิดเอาอนายอาญาตแปลเต เกิดนาดอลก่อนเกิดดอลเอาดอลแม่ สรอเสรติงเนวยางนา เบอประเดยเมียนพระเนียงก็มันเดลทา นี่เอาอ่าง น้ำเนอต้องยานะต้องกรอ ชาชา ช่วงนี้อยู่ในช่วง ศิลปะพื้นบ้านอีสานใต้นะคะ สีปายกึดดอลประไดพองบเละดิ่งเอาอาปองหอไปเลื่อยสะเดเต เวเลียปรึกเวเลียละเงยน้ำโกนหอไปแต่ตะตี โกนเอาสรอกกีหอไปแต่เลื่อยนะโคชา ตึกพในสรอกกึดดันสรอสอบง่าย เกิดเอาอนายอาญาตแปล ទេ គិតណាដល់កូន គឺដល់ឪដល់ម៉ែ ស្រកស្រែដេញនៅយ៉ាងណា បើប្តីមានប្រាក់នាងក៏មិនដែលថា នេះឪអាងនំនៅតងយ៉ាណាថងក្រ วันนี้แฉะหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวตอนเพลงเร็วเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมสนุกได้ <laughs> หน้าเวทีค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญทุกท่านร่วมสนุกได้นะคะ
เรียบร้อยครับ ต่อไฟเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เดินสายก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ เปิด mix นะครับเปิด mix แล้ว
เดี๋ยวถ้าแต่นายดาวทุ เว้เว้รถกี้
เปิด mix แล้วครับ ก็ นี่ครับข้อของที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด 4x4 นะครับ
มาพอมา ฮะ มันอยู่ จบท่าน แต่ก็ยุคนี้ก็
ก็เดี๋ยวจะพาชมครับว่ามีอะไรบ้างครับ
นานุออยเยกีนึมเตเด็ก
ก็นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น mix ดิจิตอลนะครับ XR12 ของ Behringer นะครับ แล้วก็ cross ดิจิตอลนะครับ ของ b i a m o d i a Flex ตัวนี้ก็จะเป็นไมลอยครับ Savision ตัวนี้เป็นรุ่น 8 SU 890D นะครับ แล้วก็ power ก็จะเป็น Type IC 1000ขับแหลม ข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างหนึ่งขับมอนิเตอร์ครับ i 6000ก็ขับเบสข้างหนึ่งขับกลางข้างหนึ่งครับ4ดอก4ดอก4ดอก โหลด2โอห์มทั้งหมดครับ โอ้โห
ลองดูไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวเปิดดูหน่อยติดไหมนี่ โอ้ติดอยู่ติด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  ฮัลโหล นี่ครับ จากนั้นก็
ในโฟนในไฟ
เดี๋ยวเชื่อม mix ครับ
ไอแฮป
เป็น mix ดิจิตอลครับ ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ
สุกี้สุกี้
นี่ หน่วย ไอ้ซ้ำเอาคิริบนี่จะพังเด้อ นี่ครับเชื่อมแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะลองซาวลองเพลง บึ๊บ
สองชั้นราคาเลย <laughs> สองชั้นสาวปู
ราซี
ตราซี
เงิน26
มาอย่างมุย
เงิน 26น้ำส้ม น้ำส้มเงิน26 บาท ปลาซีรตรีปรำใบซอ จุมุย <laughs> ปลาจุมุยก็เด้อ
ว่า
ค่าเครื่องไม่แพงครับคืน
โยกบาลกระใบวะบากระใบปาจูกระบาลกระใบ
ค่าเครื่อง คืนละ100ครับ แต่ค่าครูครับผมมี 4,000 ครับค่าครู ค่าเครื่องเอาคืนละ100แค่นั้นแหละค่าครูเอาคืนละเอ้ยค่าครู 4,499 บาท <laughs> เขาว่าอย่างนั้นนะว่าตามเขา เดี๋ยวจะลองกระตรึมให้ฟังครับผม เป็นเพลงพื้นบ้านนะครับ โทรศัพท์ไม่มีเน็ต เดี๋ยวลองเสียงก่อนว่าออกไหมนะ
จะออกแนวไหน
นี่ก็แหลม
กลางนี้แล้ว สยานลาบูด
ខ្ញុំគិតដល់តែកូនខ្លួនឯងម្លេះមិនមានគ្នាលី
จุ๊ยอะไร
គេ ចាប់លែងនៅតែនឹងអោខ្លួនមេអាក្រអត់អង្គអត់ស្រូវកូននៅនឹងអោក៏មិនអាឡៃមេលើយមានការធ្វើមេនៅធ្វើការសើន มันเตือนบ้านลอบเตาเลยก็ไม่เลเลก็ไม่มือเพลาแม่ เลย
โอ้ดู
โกน
มาสิเตียน
มันหยุดบ้าน บ่แม่ เมียนประนิลบ รวมคน
นี่ โน้ตบุ๊กแฮงครับพี่น้อง ให้ตายสิ โอ้ นี่ครับ โน้ตบุ๊กแฮง งานเข้าเลย โอ้ไม่ไหวแล้วโน้ตบุ๊กอยากได้ใหม่แล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับนี่ก็จะเป็นของเซ่นไหว้ครับขึ้นครูเครื่องเสียงนะครับ ของผมก็จะมี ขันห้าครับ แล้วก็บุหรี่1 ซองเงิน26 บาท น้ำส้มแล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับนี่ เหล้าขาวครับขาดไม่ได้เลย อ่ะ ไอ้นั้นน็อกไปแล้วพี่น้อง
เน
ค้างเลยครับ
ตาปริญญา
ค้างเลย
ไอ้ดอกปร
เดี๋ยวเอาตัวนี้ใช้แทนไปก่อนครับเปิดเพลงไปก่อน
ี อ่อนได
โอ้ยับเลย
ปริญญา
นี่ก็ต้องมาคุมที่โทรศัพท์เอาครับนี่
บางวันน้ำเนียง ดอนดาลี แสดงเฮย ปริญกันบองบองอาเพิ่ม ปริญกันกี เนื้อไงกี โมเนนนัก ตะปริญบาง บองอาเพิ่ม เนื้อตระเมิมกันบางเอ้ย ปริญยืมันได้กี โอตาปริญโปร บองอากรา สไร มันมา ได้กี เนตาปริญบางบางของกี เดียวเลย บางกัน
ไปเดี๋ยวพาไปฟังข้างนอกกันครับผม
อยากรอ
ก็จะเป็น
มือปริญกัน
พื้นบ้านอีสานใต้นะครับเพลงกระตรึมนะครับ
กี
เพราะว่าถ้าเปิด
เรียงไงกี่เกียบก็
เพลงอื่นก็ลิขสิทธิ์เยอะครับ
ว่าโดนทำไม ตะกี้สร้างโม มันอยากรอ โอลอกันบางเอ้ย ปริญกี
เอานิ่มๆไปก่อนครับ
จะดมสนุก เลบปรีปฏิสารบาง เนี่ยไงเนี่ยดาลี จริงลิงโลน เนอนัตคลุนบางและไรสงน บังเกิดโม นอนเนียงเอ้ย บางมันได้กี ลือแก กีไว้ สไรนอกีกัว ว่ากีจี ตาปริงบาง บางมันได้กี โอ้เนตะปลังปรกบางเอ้ย บางกันโม បងយ៉ាក្រនេបព្រីតគីមានណានាងគីមិនអត់មិនឃ្លានលើស្រីសព្រីងតាប្រងបងបងយ៉ាក្រវត្តសងអើយបងកើតមកបងណែនណាប់រទីសពថ្ងៃនាងអើយបបាបនងស្លាប់តាព្រីងបងបងលីងយ៉ាប់នាងអើយកើតមករទីនងស្លាប់តែបានក៏មិនដាច់គ
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็เหลือเดินไฟตามทางแล้วก็เดินไฟในเต็นท์ในงานนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ให้การติดตามรับชมนะครับ
ศิลปะพื้นบ้านศิลปินฟ้อนอีสาน
ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับยอด Subscribe ครับผม
วันนี้ได้มาแจมและมาแห่
เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีคร
กฐินของ พี่น้องชาวบ้านเขาต่างเขาวัดัเขาวา
บ
ก็ต้องขอบคุณพี่น้อง
โอ้แก้วกาอ้อยเนียงอนันต์ บางกระเดาเจิด นะนาง ห่วงเสรงาบางเตียงรำปึง สมโยสำเลงกรึงเฮาปรับ ใสแสดง อ้อยเนียงรอจำบาง ดอลไง เฮยพองงานบุก พันบาง อ้อยตั้งจะรอเนื้อเนียง โอ้แก้วงาอ้อยเนียงอนาถ บางกระเดาจัด หนักนาง ห่วงเสรงาบางเตียงรำปึง สมโย สำเลงกรึงเฮาปรับ ใสแสดงอ้อยเนียงรอจำบาง ដល់ថ្ងៃហើយផង งานบุญกันបង ไปตั้งចិត្តកននាង
สวัสดีครับ